ครับสวัสดีครับร้านวิเชียรเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ทางร้านของเราก็จะมีเครื่องมาเสนอ ให้กับลูกค้าและ FC ที่กำลังติดตามดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง Hino WO6E นะครับHino WO6D นะครับ เครื่อง 6 สูบนะครับตัวนี้ Hino WO6D นะครับ เครื่อง 6 สูบ สภาพพร้อมใช้งานสภาพคลิกเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพา มาเทสให้ดูเลยนะครับว่าสภาพเครื่องเป็นแบบไหนนะครับราคาก็ไม่แรงนะครับ อยากได้พร้อมใบคุมหรือไม่พร้อมใบคุมก็ได้นะครับทางร้านของเราจัดการให้นะครับ เอาล่องเทสเครื่องมาดู ปล่อยเลยนั่นโอ้ดึงเบรกมือไว้ ใหญ่เครื่องมันดีหลายเครื่องมันดิน แล้วก็ไป ครับนี่แหละครับสภาพเครื่องนะครับเครื่องสภาพสวยกิ๊กเลยนะครับ เครื่อง6ฮีโน่ นะครับฮีโน่ WO 6D นะครับเครื่องตัวนี้ ลูกค้าอยากได้เครื่องเกียร์ก็ได้อยากได้เฉพาะเครื่องก็ได้นะครับ
ที่แนะนำเอา
เร่งก่อนเร่งก่อนแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวช่วงไหนครับ อย่าดับ ออก ไปข้างหน้า รูปเลขเครื่องพี่นั่งเบ้างนะ เลขเครื่องอยู่ไหน
รับไปแน่ไร
เดี๋ยว รูปให้เบิ้งเลขเครื่อง
รับไปเด้อ
ให้เบิ้งเลขเครื่อง เทดอกชัดๆซูมเข้าไปใกล้ๆเลย ดับเลย
เพราะว่าอย่างนี้บอก
ดับเครื่องก่อน
ที่หานาทีละ
เร่งกันนะเร่งกันนะ
แล้วนี้ ที่หา
ดับเครื่องเลย ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับเครื่องพร้อมเกียร์ก็ได้หรือแยกเครื่องก็ได้นะครับพร้อมใบคุมก็ได้นะครับราคาไม่ถึงแสนนะครับเครื่องกับเกียร์ตัวนี้นะครับราคาแค่หลักหมื่นนะครับ ครับถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามกับทางร้านวิเชียรเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นะครับเครื่อง wo6d ฮีโน่นะครับ ครับสวัสดีครับ